สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ช่วงนี้นะคะ เริ่มต้นกันที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการประชุมบอร์ดสภาการศึกษา เน้น 3 วาระหลัก ขับเคลื่อนการศึกษาพัฒนาศักยภาพคนไทย เพื่อให้เป็นพลเมืองที่เข้มแข็งค่ะ ติดตามกับคุณปุณธนิตาวากดวนค่ะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการประชุมบอร์ดสภาการศึกษา เน้น 3 วาระหลัก ขับเคลื่อนการศึกษา พัฒนาศักยภาพคนไทย เพื่อให้เป็นพลเมืองที่เข้มแข็ง ศาสตราจารย์ดร.นฤมล ภิญโญสินวัฒน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานเปิดการประชุมสภาการศึกษาครั้งที่ 3 ปี 2568 ณ ห้องคำแหงพลางกูล สำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษา โดยมีการพิจารณาเรื่องที่จะต้องเร่งดำเนินการ 3 เรื่องหลักคือ ร่างทิศทางการพัฒนาศักยภาพคนไทย ให้เป็นพลเมืองที่เข้มแข็ง Thailand's Human Capital Development Compact เพื่อให้เป็นพลเมืองที่เข้มแข็งพร้อมเรียนรู้ ปรับตัวอย่างยั่งยืน โดยมีศักยภาพการเรียนรู้ของผู้เรียน บุคลากรทางการศึกษามีสุขภาวะที่ดีและมีความเป็นเลิศ การบริหารงบประมาณและทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ การเข้าถึงการเรียนรู้ที่ยืดหยุ่นสำหรับทุกคน และการบริหารจัดการแบบเครือข่าย การมีส่วนร่วม ซึ่งเป็นกลไกสำคัญในการสร้างระบบที่เอื้อต่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต และเรื่องต่อมาคือ การปรับแนวทางการบริหารจัดการทรัพยากร และสูตรจัดสรรงบประมาณ เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา ซึ่งมีข้อเสนอในการกระจายอำนาจ ส่งเสริมการมีส่วนร่วมลงทุน และสนับสนุนจากทุกภาคส่วน อีกทั้งปรับสัดส่วนการใช้ทรัพยากรสำหรับการวิจัย และพัฒนานวัตกรรม เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลง นอกจากนี้ในส่วนของการจัดสรรไปยังผู้เรียนโดยตรง ควบคู่การจัดสรรไปยังสถานศึกษา และการปรับรายการเงินอุดหนุนค่าใช้จ่ายพื้นฐาน แยกค่าสาธารณูปโภคพื้นฐาน ออกจากค่าการจัดการเรียนการสอน และที่ประชุมมีการเสนอในส่วนของนโยบายการสร้างเสริมชุดทักษะที่จำเป็นสำหรับเด็กและเยาวชน ด้วยการเสริมสร้างสมรรถนะผู้เรียนในทักษะที่จำเป็น สนับสนุนระบบการเรียนรู้ขับเคลื่อนอย่างเป็นระบบ และสร้างพื้นที่การเรียนรู้ด้วยทุนทางสังคม จากทรัพยากรที่มีอยู่ในพื้นที่